อ่ะเดี๋ยววันนี้มาชมคูบูต้ากันหน่อยนะครับ ก็สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ YouTube ตากล้องนะครับ เดี๋ยวมาชมคูบูต้ากันหน่อยวันนี้ เป็น ดี ซี เจ็ดสิบ Plus นะครับ ก็มาเกี่ยวตรงที่เราเกี่ยว เมื่อสองสามวันก่อนนะครับ พอดีว่ายังไม่สุกนะตรงนี้นะ เป็น รถออกมาใหม่นะครับ คนขับก็ใหม่นะ เสียเมนคอยมาคุมงาน อ่ะ ดูก่อน เพิ่งออกมาเมื่อวานเองนะครับ ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะ ยังไม่ทันชิน control นะครับก็งึกงงักงักหน่อยนะ อ่ะต้อง วอร์มกันก่อนนะครับ อ่ะค่อยๆนะ เดี๋ยวขึ้นคันหน้านี่จบเลยนะ พี่เสือพี่เสือ เออ อ่าตรงนี้ก็ยังไม่ค่อยสุกมากนะครับ แต่เจ้าของเร่งเกี่ยวออก พอดีว่าเข้ามาเกี่ยวก่อนแล้วนะครับพอดี ผมผ่านมาเจอเลยมาถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ดี ซี เจ็ดสิบ ทีแรกเจ้าของก็ว่า จะเอาอุ้มนะครับ แต่มันต้องรออีกเดือนหนึ่งกว่าจะได้ ก็เลยต้องเอารถกระสอบไปก่อน ค่อยๆไปครับ มือใหม่ ถ้าเป็นรถอุ้มนี่ก็จะสบายกว่านี้นะ อ่ะมาชมต่อครับ ค่อยๆเกี่ยวไปเดี๋ยวก็เป็นนะครับ พอดีว่าเซเมนเคยขับ คูโบต้ามาก่อน ก็เลยได้มาสอนคนขับใหม่นะครับ คันนี้ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะ แต่รู้ว่า ต้อง ใช้ปีละสองแสนนะ เฮ้ยเซเมนเซเมน ยายยายมาเอาฟางนะครับ อ่ะค่อยๆไป เดี๋ยวก็คล่องเองนะ ถ้าเป็นผมเนี่ยขับไม่ค่อยเป็นนะครับคูโบต้าเนี่ย ถ้าเป็นรถใหญ่ก็ว่าไปอีกแบบ เพราะว่า control มันต่างกันนะ โอ้ ดูร่องรอยนะ อ่ะมาต่อที่ข้าวยืนนะครับ ต้องค่อยๆทำไปนะครับ เราจะไปทำเหมือนคนเซียนไม่ได้นะ นี่ก็เกี่ยวข้างสระด้วย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ก็จะเหลือแค่ตรงนี้นะ เพราะว่าเจ้าของเขาบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่า จะให้มาเกี่ยวดู บ่าวผู้บ่าว ผู้บ่าวมัดกระสอบ อ่ะดูตูดรถไปก่อน เหลือแค่นี้เอง อ่ะ ค่อยๆไปนะครับ โอ้โอ้โอ้ ค่อยๆเด้อค่อยๆ <laughs> แรกๆก็จะประมาณนี้นะ พอคล่องไปก็จะอีกแบบหนึ่ง คนขับนี่แต่ก่อนก็เคยเป็นคน มัดกระสอบกับ รถผมนะครับ พี่เสือพี่เสือ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ